สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับวันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับอุปกรณ์ตัดขนหมาที่ว่าเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้เองที่บ้านนะครับคือไอ้นี่บอกไว้ก่อนว่าสำหรับบุคคลทั่วไปที่ว่าไม่ใช่ช่างตัดขนหมานะครับส่วนช่างตัดขนหมาคือเขาจะเป็นมืออาชีพอยู่แล้วเขาจะรู้ว่าอุปกรณ์หรือว่าการไปซื้ออุปกรณ์นั้นมันอยู่ตรงไหนเลยหรือ คือทุกคนรู้ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่ว่าพี่ๆที่ว่าติดตามผมอยู่ที่ว่า ตัดขนหมาที่บ้านเองคือปัจจัยหลายๆอย่างคือไม่สามารถพามาที่ร้านได้นะครับหลายๆปัญหาหลายๆเหตุผลนะครับบางคนก็บ้านอยู่ไกลบางคนก็มาไม่เคยเข้าร้านตั้งแต่เด็กตัดไม่ได้ช่างทำไม่ได้คือเจ้าของทำได้คนเดียวอะไรแบบเนี้ย ซึ่งบางคนก็คือหลงทางอยู่ว่า ใช้แบตเตอรี่ยี่ห้ออะไรบางคนซื้อแบตเตอรี่ตัดผมคนมา มาตัดขนหมา ซื้อมาถึงใช้ไม่ได้แน่นอนคือใช้ไม่ได้อยู่แล้วบางคนใช้อาจจะใช้ได้อาจจะใช้ได้สักแป๊บนึงก็ทิ้งนะครับตัวห้าวโปรยตัวพันอะไรแบบเนี้ย ซึ่งผมจะบอกว่า แต่ก่อน สมัยก่อนเลยคือช่างตัดขนหมาทุกคนคือใช้ประมาณนี้ใช้แบตเตอรี่ตัวใหญ่แบบนี้คือเป็นแบตเตอรี่ ช่างตัดขนหมามืออาชีพแต่ตอนนี้ เรียกไงว่าผมเองก็ไม่ค่อยใช้แล้วตัวใหญ่แบบนี้เพราะว่าหนึ่งน้ำหนักมันมากสองราคามันแพง แล้วถึง คือมันไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ได้ง่ายๆนะครับเพราะมันจะมีไส้มีอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเดี๋ยวทีซึ่งทีนี้ถ้าว่าเป็นเพื่อนๆที่บ้านนั้นก็ไม่ควรใช้อยู่แล้วตัวใหญ่แบบนี้เพราะว่ามันราคามันสูง ตัวนี้ก็คือขั้นต่ำแล้วก็5-6,000นั่นคือขั้นต่ำแต่ตัวใหญ่เลยช่างจะใช้เป็นตัวเป็น5-6,000 8,000 9,000หมื่นเรื่อยอะไรแบบเนี้ยมันเป็นแบตเตอรี่เก๋นี่เองเลยว่าเราต้องซื้อแพงนะครับซึ่งไอเนี้ยผมจะมาบอกตัวเลือกอีกตัวหนึ่งสำหรับช่างไม่ใช่สำหรับช่างสำหรับคนทั่วไปหรือว่าช่างก็ได้นะช่างตอนนี้คือช่างตัดขนหมาใช้กันเยอะแล้วนะครับแบตเตอรี่ข้องยี่ห้อ อะไรบ้าง นี่ ยี่ห้อนี้ นี่แบบนี้ แบบนี้แต่มันมีหลายรุ่นนะครับอันนี้คือผมเพิ่งซื้อมาไม่อีกตัวซื้อมาเพิ่มคือทยอยซื้อมาเพิ่มเรื่อยๆเพราะว่ามันใช้ค่อนข้างดีเดี๋ยวผมเอาไว้เลยนี่ตัวเก่า นะครับคือมันมีไล่รุ่นแต่ตัวที่ว่าผมใช้ดีที่สุดเลยก็คือตัวนี้ เป็นดิจิตอลนะครับสามารถปรับแรงได้ แล้วก็ปรับความสั้นความยาวได้ มันเพราะว่าเรามีอยู่ตัวเนี้ย เขาจะให้ใบนี้มา ใบนี้มา ในกล่อง นะครับ ตัวประมาณ1,000 กว่าบาทบอกไว้ก่อนเลยนะประมาณพันเกือบ 2,000แต่ว่าก็ไม่ถึง 2,000นี่เห็นไหม มันจะแบบนี้ นะครับ ซึ่งเวลาเราอีตัดขนถ้าว่าเรามันจะมีเลขอยู่ อันนี้เลขมันจางมันแล้วนะ ซึ่งอีกรุ่นหนึ่งอันนี้ถูกว่าใหม่นิดนึงอันนี้ก็เป็นดิจิตอลเหมือนกันแต่ว่า มันมีแบบปุ่มกดมันนี่อันนี้ไม่ใช่ว่าดิจิตอลเนี่ยมันจะมีเลขใช่ไหม เลขเบอร์40เบอร์30เบอร์15เบอร์10คือเบอร์มันจะไม่เหมือนเบอร์ของคนนะครับก่อนอีซื้อเดี๋ยวผมจะแนะนำลิงก์ไว้ให้ว่าซื้อเลยถึงอันนี้ปรึกษา พี่ที่ว่าขายคือเขาเป็นเจ้าของเพจแล้วก็เขา เป็นช่างตัดขนหมาอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับออสเตรเลีย คือเขาจะมีความรู้มาก ให้เขาแนะนำก่อนที่เพื่อนๆอีซื้อไปตัดขนหมาเดี๋ยวแต่ว่าไม่ใช่ว่าแนะนำซื้อไว้เพื่อว่าไปเปิดร้านแล้วยังไม่ได้เรียนที่ถ้าว่าใครเปิดร้าน ต้องเรียนตัดขนหมาก่อนนะครับไม่ใช่ว่าไปเล่นใน YouTube นะเพราะว่าปัญหามันเกิดขึ้นเยอะ นะครับสำหรับคนที่ว่าไปเล่นใน YouTube แล้วถึงมาซื้อแบตเตอรี่แล้วถึงไปเปิดร้านนั้นคือว่ามันไม่ได้ง่ายปานนั้นนะอันนี้คือ เตือนไปแนะนำไปนะครับแต่นี่สำหรับคนที่ว่าซื้อไว้ตัดเองที่บ้านนะ แล้วก็ นี่รุ่นนี้อยู่ที่ไม่ถึงพันอันนี้สำหรับคนที่ว่า ไม่จำเป็นต้องตัดขนตัว นี่ อันนี้คือตัวหนึ่งประมาณ600-700ได้มั้งตัวนี้อันนี้คือไว้ใส่ใต้เท้าใต้ทองอะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยตัวนี้ใช้ดี แต่ว่าในทางเพเนียนตัวที่ว่าใช้ดีที่ผมชอบที่สุดก็คือ ตัวนี้ เดี๋ยวผมเปิดในกล่องให้เลยอันนี้คือเพิ่งซื้อมาไม่เลยนี่ยังไม่ได้แกะที่ นะครับว่าเลยว่าในกล่อง มันมีอะไรมั้ง แกะตัว โอ้จริงจ้ะ แกะเลย โอ้ดีโอเคทำดี ปกติไม่ได้แกะเองกับชายเมีย ชายเมียแกะ คอน นี่ แอม นี่ครับ คู่มือเป็นภาษาอังกฤษ อ่านง่าย อ่านอย่างเข็ดมือ นี่ ในเครื่องมันจะมีแบบนี้ นี่ เห็นไหม แต่มันมีฟันอยู่อันนึงนะ ฟันแบตเตอรี่ติดอยู่ มีสายชาร์จนะครับ มีแท่นชาร์จ แบบนี้ เดี๋ยวแกะเลยนะ ซึ่งไอ้มันจะมีตัวรองไว้เนี่ย อันนี้แนะนำเลยว่า ใช้ไม่ค่อยได้ บอกตรงๆ กันนี่ว่าใช้ไม่ค่อยได้ อันนี้ไม่มีประโยชน์ บางคนอาจจะมีลองไปใช้ นี่ ซึ่งเขาจะมีฟันนี้มาให้อันหนึ่ง มันเขียนว่า เขียนตัว S เห็นไหม นี่ครับ เห็นไหมครับ ซึ่งเราสามารถ ตอนนี้คือสปีดอยู่ที่ 70 เราลดสปีดมาได้ 70 นี่น่าจะสูงสุดแหละ สปีด 70 คือสูงสุดแหละ ซึ่งเนี่ย ซึ่งเบอร์ 10 เบอร์ 10 เบอร์ 15 เบอร์ 30 เบอร์ 10 บอกคร่าวๆ ว่าเบอร์ 10 มันไว้สำหรับไถตัวแบบเกรียนๆ แต่ว่าเบอร์ เพราะว่าเบอร์ยิ่งมากกัน เบอร์ยิ่งมากเหมือนเบอร์ 40 อันนี้คือเกรียนมากสำหรับไถใต้ไถเท้านะครับ เพราะถ้าว่าเอาเบอร์ 40 ไปไถตัว บางทีมันจะเกรียนเกิน มันเหมือนใบมีดโกนเลย เบอร์ 40 เวลาเราไถเท้าเราจะใช้เบอร์ 40 เวลาเราไถตัวเราอาจจะใช้เบอร์ 10 เบอร์ 15 อะไรแบบเนี้ย เราไถตัวได้ แต่เบอร์ 30 เบอร์ 40 อะ เนี่ย ก็คือว่าถ้าว่าใครที่ว่าตัดเกรียนๆ นั้น ใช้อันนี้อันเดียวได้เลย ปรับเอา ซึ่งวิธีการถอดแบตเตอรี่ ดึงออกแบบนี้ได้เลย เห็นไหม มันจะไม่มีอะไรเลย นะ เดี๋ยวใส่ปุ๊บ ใส่ลงล็อก นะครับ แต่สำหรับคนที่ว่าไม่อยากได้เกรียน ต้องซื้อเพิ่ม อันนี้คือมันติดมากับตัวแบตเตอรี่แล้ว ถ้าว่าใครที่ไม่อยากได้เกรียน อีซื้อเพิ่มก็คือมันจะมีเบอร์ 7F นี่เบอร์ 7F เบอร์ 5 เบอร์ 5F เบอร์ 4F เบอร์ 7F ก็คือสั้น แล้วก็ยาวกว่าเบอร์ 10 มา ก็คืออันนี้คือไปถามในเพจเอาเองนะครับ ว่าจะซื้อเพิ่มมันหรือ ผมอธิบายได้ไม่หมดนะครับ อธิบายไม่เก่งนะ ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมติดลิงก์ไว้สำหรับคนที่ว่าจะเลือกซื้อแบตเตอรี่ เลือกเอาได้เลย อันนี้ก็น่าจะประมาณ 1,900 1,800 หรือว่าราคาเท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะเวลาสั่งซื้อคือสั่งซื้อมาหลายอันไง นี่ผมสั่งซื้อ นี่เวลาเราสั่งซื้อฟันนอกนะมันจะมาแบบเนี้ย เนี่ยผมจะซื้อมาเดี๋ยวผมซื้อที่เยอะๆครับมาพอเราใช้เยอะไงเราเวลาเราใช้เราก็แต่ว่าอันนี้น่าจะรับไม่ได้ผมไม่เคยส่งรับนะครับแต่ใช้ได้นานใช้คุ้มโอเคนั่นครับเดี๋ยวแต่ว่าใครสั่งซื้อแบตเตอรี่เลยบันเพื่อไปติดต่อเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับไปติดต่อซื้อเราเองไม่มีค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ไม่มีส่วนใดส่วนเสีย ไปซื้อกันเอาเองและแนะนำเพจให้เพราะว่าเพจนี้ผมซื้ออยู่นานหลายปีแล้วหลายปีไหม เออ พอสมควรแล้วเพราะว่าแก